กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเดอใจเพชรกล้าโจรที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีจิตอาสาทั่วโลกค่ะ ค่ะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อจริงชื่อสุภารัตน์จันโดนค่ะ ชื่อเล่นชื่อไก่ ชื่อทางธรรมชนะทุกข์นะคะ ชื่อที่ท่านอาจารย์หมอเขียวได้มอบให้นะคะ แล้วก็ไก่ใช้เป็นกรรมฐานทุกวินาทีเลยค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ไก่ก็เป็นจิตอาสาควบคุมสวนป่านาบุญ8นะคะ ภาคเหนือค่ะ แต่ตอนนี้ตัวเองมาอยู่ภาคใต้และอยู่ทุกภาคนะคะ ค่ะ ก็ ปัจจุบันก็กำลังศึกษานะคะเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารรุ่นที่3แล้วก็กำลังศึกษาเป็น นักศึกษาวิชชาราม หลักสูตรอาริยปัญญาตรี หลักสูตร7ปีนะคะ อยู่ชั้นปีที่2แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ไก่นะคะ จะมาส่งการบ้านเรื่องพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะคะ เหตุด้วยนะคะ ไก่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ การเป็นลูกที่ดีนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของตนเองพึ่งตนได้ค่ะ จากที่ เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว คือ เลิกทุกอย่างที่เป็นอาชีพที่คิดว่ากล้าจนได้นะคะค่ะ ก็จากเป็นศูนย์เสร็จแล้วจากที่ได้ฟังธรรมะจากท่านพ่อครูสมณะโพธิรักษ์และท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ไก่ก็สามารถที่จะเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4ได้นะคะค่ะ แต่ต้องเป็นศูนย์ก่อนค่ะฟังธรรมะเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติค่ะ การบ้านที่จะส่งในวันนี้ก็คือ นี่แหละค่ะ เหตุเพราะว่าได้อ่านหนังสือปัญญา8นะคะ เล่ม1ก็ได้อ่าน ถึงอ่านไม่จบแต่ก็เกือบจบนะคะ แล้วก็ยังมีปัญญา2นี่ก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ ตัวไก่เนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ถ้าจะได้อ่านตั้งแต่หน้าแรกเนี่ย มันจะมีความขี้เกียจ เพราะนั้นไก่ก็จะล้างกิเลสของไก่คือ ไก่จะอ่านเป็นบทเป็นบทไปค่ะครูรุ ทีนี้ไก่ก็ได้อ่านถึงตัวนี้ค่ะ ที่จะเป็นการส่งการบ้านด้วย ก็คือปัญญา8เล่ม2นะคะ หน้าที่291ค่ะ ท่านพ่อครูได้เขียนไว้ว่า การดับคือการทำใจในใจของตนเองนี่เองนะคะ ก็คือพุทธนะหรือพุทธะนั้นน่ะ ปฏิบัติจัดการกับพลังงานจิต คือเวทนานี่แหละเป็นกรรมฐานให้สำเร็จ นะคะ ตามเป้าหมายคือดับสุขดับทุกข์ในขณะมีกายนี่เองไม่ใช่ไปดับจิตอย่างพาซื่อค่ะ เพราะในอดีตตัวไก่เองนะคะ เคยปฏิบัติ สายหลับตามาแล้วนะคะ ก็ได้ผ่านจุดนั้นมา พอได้มาฟังธรรมจากพ่อครูนะคะ จากสัตบุรุษก็ได้รู้แจ้งเห็นจริงว่าสิ่งที่ตัวเองทำมามันยังไม่ถูกต้องทั้งหมด ซึ่งนั่นเป็นการ ที่เราอะไรนะคะ เรียกว่าลิงลมอมเข้าพองอยู่ค่ะ หลังจากนั้นพอได้พบสัตบุรุษแล้วเราก็เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนนะคะ ก็ตั้งศีลลดละเลิกนะคะ แล้วก็ได้ เข้ามา สมัครนะคะเป็นจิตอาสานะคะ ของแพทย์วิถีธรรมนะคะค่ะ และได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ ปัจจุบันกำลังฝึกอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ค่ะค่ะเพราะว่าดีกับชั่วรู้แจ้งแล้วที่เหลือคือจะอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้อย่างไรแค่นั้นเอง และปัจจุบันนี้ขอรายงานว่า ไก่ได้วางแผนไว้แล้วนะคะว่า วันที่16จะไปเข้าค่ายนะคะ16ถึง20จะไปเข้าค่ายสุขภาพที่ ราชธานีอโศกนะคะเพราะว่าได้ลางานไว้แล้วกลางเดือนมีนาจนถึงสิ้นเดือนและเดี๋ยวเมษาค่อยกลับมาที่ภูเก็ตใหม่ค่ะ ก็ เจ้าของร้านนะคะหรือว่าบอสก็อนุญาตแล้วนะคะก็วางแผนไว้ ว่าวางนะคะวางแผน แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับวิบากดีนะคะครูรู้ ก็วางแผนว่าวันที่16จะไปที่อุบลนะคะ16ถึง20ค่ะ เข้าค่าย สุขภาพแล้วก็จะไปนครพนมช่วง22 23เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ วางแผนว่าจะมาที่ชะอวดนะคะเข้าค่ายที่สวน2อีก จนถึงวันที่29มีนาอันนี้คือวางแผนไว้ก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะครูรู้ เพราะว่า มาอยู่ที่เนี่ย เป็นการได้เห็น นะคะ ตัวเองในอดีตแล้วก็ได้สำนึกผิด นะหลายๆเรื่องแล้วก็ได้เข้าใจทุกชีวิตที่อยู่ทางโลกนะคะเราก็ไม่ถือสาแต่เราถือศีล แล้วเราก็ มีความเบิกบานแจ่มใสได้อยู่กับหมู่กลุ่มนะคะ ได้นำวิชาที่ได้เรียนมาแล้วก็เพิ่มสิ่งไปเรื่อยๆเมื่อมีปากดีออกฤทธิ์เราก็จะได้กลับไปอยู่กับหมู่กลุ่มค่ะครูรู้ขอบพระคุณ มากๆค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับไก่ค่ะ ก็ยินดีกับไก่นะคะ จริงๆเราอยู่ไหนเราก็ได้ปฏิบัติ ในจิตของเราแล้วเราก็เอาประโยชน์ได้นะคะ ก็ยินดีด้วยค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ ที่จะมีเดี๋ยวไก่มาอีสานแล้วจะไปใต้นะคะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เคยมายังสวนสอง
สวนสองยังไม่เคยไปแต่จังหวัดนครศรีไก่ไป 2-3 ครั้งแล้วค่ะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่ตัวจังหวัดเลยในอดีตนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ไปต่อที่น้องออนไหมคะครูรุ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญน้องออนค่ะ